ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับช่อง Kai-ga channel นะครับผม วันนี้อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้ก็อยู่กับสุดจริงๆนะฮะสุดจริงๆเมื่อจะมารีวิวฟูจิโทระเอ้ยไม่ใช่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 ฟูจิโทระผมนะก็จะเป็นเออนี่ครับนี่ ราชานรกซิลเวอร์เรลี่ครับผมนะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็กิ่งนะครับกิ่ง เดี๋ยวมาดูความสามารถกันก่อนเลยดีกว่าครับ skill กันก่อนเลยนะฮะ ท่าแรกก็เป็น skill หนึ่งครับท่า อี ไอ ของราชานรกนะครับผมนะ เลเวลขั้นที่หนึ่งนะเอ้ยไม่ใช่พุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะกลางหลังจาก skill ทำงานจะได้ผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนด skill พลังโจมตีเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ cooldown สามสิบเจ็ดวิถือว่าดีเลยนะผมนะดีดีเลยนะผมนะ สำหรับถ้าถ้า skill สองเป็นท่าแทงของราชานรกของผมนะ สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลในขอบเขตที่กำหนดหลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนด เมื่อถึงเลเวลห้าจะเพิ่มผลลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ขั้นที่หนึ่ง skill โจมตี สี่ร้อยห้าสิบสาม ความเร็วลด สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของผล ยี่สิบ วิ cooldown ยี่สิบห้า วิ ถือว่าเร็วใช้ได้ผมนะ เร็วเลยผมนะ boost พลังโจมตีด้วยนะครับ โอเค แล้วก็คุณสมบัตินะครับผมนะ เคลื่อนที่ในพริบตาเข้าหาศัตรูเมื่อหลบพ้น แล้วก็ก็คือถ้าเกิดคุณแบบพุ่งหลบ skill ของศัตรูได้ คุณก็จะแบบ warp ไปหาข้างหลังคนอื่นได้ และตัวนั้นก็จะสติด stun ด้วยนะฮะ หลังเคลื่อนที่พริบตาจะมอบสถานะสลบเป็นเวลา ห้า วินาที ใส่ศัตรูที่อยู่ระยะใกล้ภายในขอบเขตที่กำหนดเมื่อหลบพ้น นี่ติดสลบด้วยผมนะ ถ้าเกิด warp แบบติดแบบ perfect dodge ได้ก็ศัตรูก็จะ stun ได้ด้วยนะผมนะ แล้วก็พลังโจมตีจะเพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิไม่แสดงผลซ้ำเมื่อหลบพ้น แล้วก็คุณสมบัติหนึ่ง เมื่อเวลา cooldown skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เค โอ ศัตรู ถ้าคุณ เค โอ ศัตรูได้ cooldown จะแบบ cooldown skill หนึ่งจะแบบ เร็วมากผมนะ แล้วก็หายไม่งงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณสมบัติสอง ฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เค โอ ศัตรู ความเสียหายที่รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดผมนะ แล้วก็ boost คุณสมบัติผมนะ สร้างความเสียหายด้วย critical เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ ฟังๆแล้วก็ดีนะครับ เขาบอกเป็นตัวแบบ พอๆกับแชงคูดเลยผมนะ เป็นแบบ ระดับ เรียกว่าเทียบเท่า อี เอ็กซ์ ก็ก็ได้ผมนะ เรลี่เนี่ย ส่วนเซตเหรียญของผมก็ ตอนนี้ผมก็ทำบูธหนึ่งและจะทำบูธสองก็หาวัตถุดิบไม่ได้ผมนะ มาดูเซตเหรียญของผมกันหน่อยดีกว่า นี่เซตเหรียญเป็น เหรียญตาเลดี้ผมนะก็กำลังโจมตีสิบสองมาป้องกันเพิ่มขึ้นสิบสองมาป้องกันเพิ่มขึ้นสิบสองผมนะ แล้วก็ เหรียญตาแชงนะผมนะ แล้วก็พลังโจมตีสิบสองอัตราคีสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราคีตีเข้าเพิ่มขึ้นหกเปอร์เซ็นต์นะผมนะ ผมก็ทำได้เท่าที่มีแล้วผมนะ แท็กก็เป็นแท็กกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ อดีตกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ อย่างนี้เลยนะฮะ อดีตนี่ โอเค แล้วเราก็เราจะมาดูกันนะครับว่าความโกงของราชานรกซิลเวอร์เรลี่จะเป็นยังไงครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เรากดกันไปเลยดีกว่าผมนะ กดเลยนะ เออ กดเลย โอเคผมนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราอะไรวะ ลืม โทษโทษ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่อยู่เริ่มเกมเลยดีกว่า โอเค ไป let's go โอเคครับ ก็อยู่หน้าเริ่มเกมแล้วครับผมนะ โอเค เรากด let's do this ไปก่อนผมนะ ทีมเขาก็นี่สายน้ำทั้งทีมเลยผมนะ ทีมเราก็นี่โอ้โห ก็ ทีมเราก็ดีมากเลยผมนะ เฮ้ย เราจะให้เพื่อนยึดธงแรกไปให้ทัฟฟาก้ารอยึดธงแรกไป เลดี้ยึดธงกลางเลย สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ธงดีให้ เออ ลูฟี่ดู ลูฟี่ดูให้ก่อน ยึดสิเพื่อน เอ้าทำไมกูยึดไม่ได้วะ บั๊กเหรอ เฮ้ย อ้าวแล้วทำไมกูยึดไม่ได้ล่ะ เฮ้ย บั๊กอะไรวะ เฮ้ย ทำไมกูยึดธงไม่ได้ล่ะเพื่อน บั๊กอะไรของกูวะเนี่ยเพื่อน กูบั๊กยึดธงไม่ได้ เพื่อนมายึดให้กูหน่อยเพื่อน บั๊กอะ เอ้า บั๊กอะไรวะ ยึดธงไม่ได้ what the fuck แชงยึดหน่อยดิแชง ธงกลางบั๊กเหรอ ธงกลางยึดไม่ได้ เอ้า นี่พุ่งไปใส่ก่อน perfect ติดการจะติด perfect dodge ได้มันยากมากผมนะ แทงด่า เค โอ มาหนึ่งทีผมนะ เอาธงกลางบั๊กเหรอ มันยึดไม่ได้อะ เพื่อนเพื่อนก็ยึดไม่ได้ดูดิทุกคน เอาแล้วทีมเขานิ่งไปหมดเลย เอาแล้วตายหมดเลย โอ้ my god อะไรวะน่ะ เค โอ เลดี้ไปเลยเพื่อน สวย เอ้ยหลบเอออ้าวแล้วอ้าวแล้วทำไมแชงคูยึดได้อะ ทำไมกูยึดไม่ได้วะ เอาชนะแล้ว อ่าว่าไงโปรโตกัส วี เอส โปรโตกัส วี เอส นี่แทงหน้า เค โอ ไปหนึ่งทีผมนะ โอเค โอเคผมนะเอาชนะแล้ว <laughs> ชนะแล้ว เอ็ม วี พี Lady ผมนะ Lady กดไลค์ไปหนึ่งทีผมนะ โอ้โหที่สุดท้ายซะงั้น รับรางวัลก่อนผมนะโอเค โอเคผมแล้วก็กดจับคู่กันไปเลยผมนะ ไป let's go รีวิวเรลี่ต่อเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนเริ่มเกมกันเลยเหมือนเดิมเลยดีกว่า โอเค let's go แล้วก็โอเคแล้วแล้วก็อยู่โหลดกำลังโหลดรออยู่ นี่พลังทีมเราแสนหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ้าวเลดี้คนเดิมเนี่ย อ้าวทีมเดิมหมดเลยปะเนี่ย ทีมเรานี่มันคุณทีมมันเรามันคุ้นๆทีมเดิมปะเนี่ย แต่ว่าใช่ทีมเดิมหมดเลย เนี่ยเลดี้ เอ็ม วี พี คนที่แล้วเนี่ยใช่เลยเนี่ย ผู้ชม เลดี้คนที่แล้วมาผู้ชม ทีมเดิมเลยนะเนี่ย ผมว่าทีมเดิมเลยครับผมนะ มาโอเคยึดธงกลางเหมือนเดิมผมนะ โอเค สวยสวยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า โรเจอร์แตกเลยผมนะโอ้โหมึงก็ป่าแรงเกินโรเจอร์ผู้ชม เดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบคิดมาก่อนผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวคิดกันผมนะ หยิบคิดสำรองมาให้ดูก่อนผมนะ แล้วก็ต่อยหน้าไปหนึ่งทีผมนะโอเค กูจะรีวิวเลดี้หรือรีวิวคิดก็ไม่รู้ผมนะ โอเค เอาโรเจอร์จะยึดเหรอโรเจอร์ไม่ให้ยึดหรอกโรเจอร์ โรเจอร์ลงไปก่อนโรเจอร์ เอาเอาโรเจอร์ได้เลือดโรเจอร์ได้เลือด เอาโรเจอร์ไปเอา โรเจอร์ชาร์จมันชาร์จมันชาร์จหน้าผมผู้ชม ยามาโตะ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  เอ้ย เอ้ย ไม่ได้แล้วเราหยิบเลดี้มาแล้ว ยามาโตะ เฮ้ยแทงไม่โดนเอ้ย มันชาร์จหน้าผมผู้ชม Perfect Dodge ทำยากเหมือนกันนะผู้ชม จริง ผมขออภัยที่ผมเล่นกลางผู้ชมขออภัยหน่อยขออภัยด้วย เฮ้ยทำไมทีมันโหดจังวะเฮ้ย โคตรอายอ่ะพูดจริงๆนะ ผมโคตรอายอ่ะเล่นเล่นเลลี่ไม่ไม่ได้อ่ะก็อย่างอายเลย โคตรอายพูดจริง เอาเอาสเน็กแมนสเน็กแมนโป๊ะหน้าหนึ่งทีสเน็กแมน เอายามาโตะยามาโตะไฟเปล่ายามาโตะโอ้ โอ้ยยามาโตะเอ้ยสวยซาฟาก้ารอสวย เอาตรงกลางเลยเพื่อนรอรอเดี๋ยวพี่ดูให้หน่อยเอง อ้าวเรียบร้อยเลดี้เลดี้สวยเลดี้อ้าวราชายามเช้ามาแล้วนะเพื่อนราชายามราชายามเช้าราชายามเช้าอืมนี่สุดจะรีวิวคิดรีวิวเลดี้ว่าจะรีวิวคิดกันแน่วะเนี่ย ต่อยไปหนึ่งทีผู้ชม ผมว่าคลิปหน้าเดี๋ยวรีวิวคิดเลยดีกว่าเออ จริงเนี่ยเล่นเล่นคิดเก่งตั้งแต่คลิปเนี้ยเราว่าคลิปหน้ารีวิวคิดเถอะ ดู อุ้ย โรเจอร์ชาร์จใส่หน้าผู้ชม โอ้โห หยิบไม่ได้หรอกน้อง โอเคเลดี้มาแล้วโอเคมา ชนะ โอ้โหชนะชนะผู้ชม สุดจบไปหนึ่งทีผมนะ เอ บี พี ยามาโตะโอ้ย โอ้โห คลิปนี้เหมือนไม่ได้รีวิวเลดี้อ่ะผู้ชมพูดจริง มาเล่นเลดี้เหมือนไม่ได้มาเล่นอ่ะเหมือนเหมือนมามาโชว์ความไก่ที่ทุกคนดูกันอ่ะผู้ชม <laughs> มาโชว์ความกากให้ทุกคนดูกันเลยอะยังไงก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนเริ่มเกมเหมือนเดิมดีกว่าโอเคไป let's go โอเคแล้วก็ แล้วก็โหลดอยู่หน้าโหลดกันแล้วอีกเหมือนเคยผมนะโอเค พลังทีมเราแสนเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปดผมนะนี่ วิเลดี้เพิ่ง เอ็ม วี พี ตาที่แล้ว สร้างทีมขาวหนึ่งหมื่นไม่ใช่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสามผมนะเอ้ยมี มีเวอร์โก้มีเอ็กเด็กมีโซโลเดสมีลูฟี่ริโอทีมเราก็มีเลดี้ร่างแก่กับร่างหนุ่ม แล้วก็มี Attack Boss มาไงวะเพื่อนแล้วก็ลูฟี่ริโอแล้วก็โรเจอร์ผมนะ แล้วกดเดดูดิดแกล้งแบบกดเหมือนบอทไปก่อนผมนะ นี่แล้วก็กดวิ่งกดพุ่งไปหนึ่งทีนี่กดสองครั้งผมนะ การจะติด Perfect Dodge ได้นี่มันยากเหมือนกันนะผมนะ พอแบบมันจะชอบเผลอติด Perfect Dodge ตลอดเวลาผมนะ พออยากจะทำให้ติดมันก็ไม่ติดผมนะพอจะทำไม่ไม่ให้ให้ติดแม่งก็ติดซะได้ผม อ่าเวอร์โก้เนี่ยแทงหน้ามึงทีล้มไปก่อนผมนะ เฮ้ยมันเป่ามันเป่าบ้องกันมันเป่าบ้องอะไรไม่รู้ทำผม stun ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมันตีผมโอ้โหตายแล้วผู้ชม โอ้โห ไม่น่าไม่น่าประมาทเลยผู้ชมโอ้โหหยิบคิดมาสำรองก่อนผู้ชมโอเค เวอร์โก้มันอยู่เดินนั่นน่ะเวอร์โก้อะ
อะไร
เวอร์โก้มันอยู่เดินนั่นน่ะผู้ชมนี่ต่อยหนึ่งที
เสียงพูดมั้ง เสียงแกพูดอยู่อะ
แล้วก็นี่ไปหนึ่งทีเอาเวอร์โก้ตายแน่เวอร์โก้ ตายเวอร์โก้ฮ่าฮ่า ผมว่าคิดโกงมากโกงอยู่นะคิด ยุทธคิดเป็นตัวที่เก่งใช้ได้เลยผมนะโอเค
อ่ะมันจะบ้าไหมเนี่ย
อะไรอะคลิปอยู่
นะ
คลิปอยู่
ว่าไง
อัดคลิปอยู่
ทำหน้าทำตาน่ากลัว แล้วฉันจะบ้าไหมว่าฉันขึ้นไปลวกมันบางหน้าต่าง โอ้ย
ต่อยหนึ่งทีนี่ หลบแล้วก็ นี่ต่อยต่อยเรื่อยๆเลย เฮ้ยโอ้โห ก็ปาดแรงเกิน โอเคต้องหยิบราชานรกมานี่ราชานรก เอ้ย ลองให้ล้มอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโห เอาอยู่ตรงกลางเลยวันนี้ โอเคนี่ เอาแชงว่าไงแชง อ้าวตายฟรีคนนึงผมนะ นี่แทง เอาโรเจอร์โรเจอร์ชาร์จไม่ถูกไม่ถูกไม่รอจังหวะอ้าวตายตายหนึ่ง เอาตายสองเปล่าตายชนะโอ้ เอา วี พี พี ช่างงั้น โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ นี่รับรางวัลไปหนึ่งที แล้วก็อีกเกมหนึ่งครับ เป็นเกมสุดท้ายนะฮะ เกมหนึ่งเกมสุดท้ายผมนะนี่แต้มหมดพอดี โอเคไปเลตโกเหมือนเดิมไป โอเคนะครับ โอเค นะครับ โอเคนะ พลังทีมดาวแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบหกนี่ เอ็ม วี พี ครั้งก่อน เดลี่ร่างแก่พลังทีมเขาแสนสองหมื่น อ้าว แชงมา ฝั่งเขามีแชง แชงคืด แชงคูนะไม่ใช่แชงคืด โอเคผมนะ นี่สั่งแอทแทกเหรอ นี่กดเลดดูดิดไม่นี่ให้กำลังใจเพื่อนไปหนึ่งโป๊ะนะ โอเคปะเริ่มเกมผมนะ โอเคปะเกมเริ่มแล้วผมนะ การจะติด Perfect Dodge โคตรติด Perfect Dodge ยากจัดผู้ชม ขออภัยที่ผมเล่นกากผู้ชม โอเค เดี๋ยวดู เฮ้ย แชง ว่าไงแชง ฉันอาจารย์แกนะเว้ย อาจารย์แกนะเฮ้ย มันจะ มันปาด ไอ้นี่มันจะปาด แชง อุ้ย มันหกราชาใส่ผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะตาย ไปแล้ว ไปแล้ว ราชาวายุใส่ อุ้ย โถ่เอ้ย มาเล่นแง่ผมอ่ะผู้ชม อ้าว ว่าไง นี่
หนูอาบน้ำสิลูก
ไปผมนะ ถามว่าอาบน้ำยังซะงั้น อ้าว แล้วตายผมนะ ไม่มีใครดูจุดนี้ให้ผมเลย ไม่มีใครดูจุดให้เลย อ้าว แล้วเลดี้เพิ่งมา แล้วไม่ดูจุดนั้นล่ะเพื่อน ซี พี ซี โร่ ล้มไปนะ ซี พี ซี โร่ ล้มไปหนึ่งที กูซัน กูซันแช่หน่อย กูซัน กูซันไม่แช่มา กูซัน ตบ ตบ ใช้ดาบฟันเองก็ได้ เอาแช้งมา โว้ ยุ่งจริงเลย จุดก็จุดเราผมนะ โอ้โห เฮ้ย สวยเลดี้สวย ไอเอ็ด ไอเอ็ดสวย ไอเอ็ดเลยเพื่อน เก็บหมด โอเค สวย เอาแล้วทาฟาก้ารอ last shot เพื่อน ทำไมวะ ทาฟาก้ารอ เฮ้ย เฮ้ย เอาจุดนี้ต่อเลยเพื่อน จุดนี้ต่อเลยเพื่อน เฮ้ย อ้าว ยึดเหรอ ยึดเหรอ นี่ไง ผลักออก อุ้ย อะไรยามาโตะอะไรอุ้ย แชงจะปาดอุ้ยแชงปาด แรงแรง แรงเหรอคิดว่าแรงมากเหรออุ้ย ซี พี ซีโร่มาก็แรงแล้วล่ะ ซี พี ซี โอ้โห อิจิ ซี พี ซี โร่อีกแล้วเกลียดมัน เกลียดมันมากเอ้ยอืมแทงหน้า โอ้ยยามาโตะก็เกลียดเหมือนกัน นี่ไง ซี พี ซี โร่เหรอตายไปสิ โหแพ้แล้วโอ้โหแพ้รับคาบเลยห้าธง โอ้โห โอ้โห ขออภัยความกากด้วยนะครับขออภัยความกากด้วย โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Kai-ga channel ด้วยนะครับ ต้องเบานิดหนึ่งย่านอนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ่อ